หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า 300,000 คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop เลย หลังจากคลิปที่แล้วบิลลี่เพื่อนบ้านที่แสนดีของเราเนี่ยก็ได้เล่นซ่อนแอบกับเราอย่างสนุกสนานเลยนะ ต้องซ่อนอีกนานแค่ไหนวะเนี่ยขนาดผมตัดคลิปเลยนะคุณผู้ชม คือผมต้องซ่อนอีกนานแค่ไหนวะ โอ้ ใช่ครับสนุกมากๆเลยแหละ คือภาคแรกเนี่ยมันชื่อว่า Hide and Seek with Billy ใช่ไหมส่วนภาคนี้นะครับชื่อว่า Billy and Friends ไว้คุณผู้ชม จากใต้ description นะครับเขาเขียนไว้ประมาณว่า
คุณถูกบิลลี่พบแล้วเขาขังคุณไว้ในห้องใต้ดินนะครับเอาตัวรอดจากการโจมตีของบิลลี่และผองเพื่อนเป็นเวลา5คืนนะครับคือรอบนี้เขาเอาเพื่อนมาด้วย คือในภาคแรกเนี่ยถ้าเกิดเราตายคืนแบบลึกๆใช่ป่ะเราตายปุ๊บมันก็คือเริ่มตั้งแต่คืนแรกใหม่เลยเว้ยอันนั้นเป็นอะไรที่เสียเวลาเล่นมากนะครับแต่นี้รู้สึกว่ามันจะเป็น saving system ใหม่แล้วนะ
สไตล์การเล่นของ Hide and Seek ภาคที่แล้วเนี่ยคือเราต้องจดจำรูปวาดที่บิลลี่เขาวาดไว้ตามกำแพงนะครับคือถ้าเกิดมีรูปไหนเนี่ยก็คืออย่าไปแอบตรงนั้น ส่วนนี้ผมไม่รู้นะครับไปเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่า คืออะไรอะเวลานับถอยหลัง 98 97 อันนี้คืออะไร แสงแฟลชช่องระบายอากาศ มีที่ให้ซ่อนด้วยนะครับตรงนี้ ซ่อน เอ้า คือถ้าเกิดเรากดซ่อนคือมันเริ่มเกมแล้วล่ะโอเคเรามาดูพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมว่ามันให้เราทำอะไรบ้าง อันนี้ประตูเปิดไม่ได้ ส่วนนี้คือต้องการน้ำเราโดนจับมันทรมานเหรอ โอเค น้ำแล้วไง เตาผิงเย็น เตาผิงเย็นแล้วไงวะ ผมงงไปหมดแล้วตอนนี้คุณโอ้ คือรอบนี้มันไม่บอกสาเหตุการตายด้วยว่าเราตายเพราะอะไร เราจะได้แก้ตรงนั้นนะครับ แย่แล้วคุณผู้ชม เราต้องหาสาเหตุกันเอง สิ่งที่กดได้นะก็คือตรงนี้ แสงแฟลชช่องระบายอากาศ แล้วก็น้ำเติมน้ำเติมน้ำแล้วไง คือวิทยุมันเปิดขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชม แล้วเวลาที่มันนับถอยหลังอยู่ก็คืออะไรไม่รู้นะครับ เวลาจะหมดแล้วด้วย โอเค เอาน้ำไปเติมที่เตาผิงเรื่อยๆแล้วกัน ไหนๆก็ไม่รู้แล้วเนี่ยว่าเล่นยังไง เติมเข้าไป10 วิ10 วิสุดท้าย มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ คือผมต้องเข้าไปซ่อนปะเนี่ย 5 4 3 2ซ่อน เอ้า คืนที่2มีเวลานับถอยหลังอยู่200 วินาทีนะคุณผู้ชม โอเคมา คือเริ่มมาก็เติมน้ำเข้าเตาผิงแหละ ถ้าเกิดเสียงวิทยุดังก็คือต้องไปปิดวิทยุด้วยนะครับ ไม่งั้นเพื่อนของบิลลี่เนี่ยมันจะมาเล่นเรา ผมไม่รู้นะครับว่าเมื่อกี้บิลลี่มันโผล่มาจากไหน ช่องระบายอากาศเหรอ เฮ้ย เสียงเหมือนใครเดิน เอ้ย อ๋อเราต้องกดปิด ไปแล้วบิลลี่ไปแล้ว คนเดินคือเราต้องกดปิดนะคุณผู้ชมโอเคเข้าใจละส่วนนี้คืออะไรไม่รู้นะครับแต่ผมเติมเข้าไปเรื่อยๆมันต้องเติมเรื่อยๆตอนนี้งงไปหมดแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ลำดับเหตุการณ์ไม่ถูกคือเราต้องเปิดดูบิลลี่เรื่อยๆเหรอสลับกับการเติมน้ำเรื่อยๆแบบนี้นะ วิทยุด้วย ปิดวิทยุ บิลลี่บิลลี่ไปไกลเลยนะบิลลี่อย่าไปอยู่กับกุ้งเติมน้ำครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอาจจะมึนหัวหน่อยนะครับกับการที่ผมทำอย่างนู้นอย่างนี้สลับไปมาแต่ตอนนี้โอ้เพิ่งเห็นว่าเปอร์เซ็นต์มันลดเราต้องอย่าให้เปอร์เซ็นต์ลดหมดโอเคถ้าเกิดเราเปิดไว้คือมันลด
สวัสดีครับ
นี่แล้วเราก็ปิด บิลลี่มันยังไม่ไปเลยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วแบตเตอรี่นี่คืนต่อไปผมจะเหลือไหมเนี่ยวิทยุอีกแล้วโอเคบิลลี่ไปแล้วเราก็กดปิดไว้ก่อนนะครับ เติมน้ำตอนนี้เวลาเหลืออีก14วิเติมน้ำได้อีกทีนึงมั้งโอเคเติมไป บิลลี่ก็ยังอยู่3 2แอบก่อนละกู เอาว่าทำไมผมเซียนขนาดนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมโอเคต่อไปคืนที่3นะครับตอนนี้ตายเราไม่ต้องไปเริ่มคืนแรกใหม่แล้วนะคือเราเล่นต่อได้เลยนะครับเรามาดูคืนที่3กันนะครับว่าคืนที่3พลังงานรีให้ใหม่สวย บิลลี่ทำไมนายคบกับพวกสัตว์ประหลาดพวกมนุษย์ต่างดาวด้วย <laughs> นายบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีไงเพื่อนคือตอนนี้ผมอยากรู้มากถ้าเกิดผมไม่เติมน้ำลงเตาผิงเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะจะมีอะไรมา jump scare เรา เท่ากับตอนนี้นะครับมีทั้งหมด4ตัวครับถ้าเกิดเราไม่เติมน้ำลงเตาผิงเนี่ยเราจะเจอไอตัวหน้าเหลืองเมื่อกี้นะส่วนถ้าเกิดไฟดับนะครับแล้วเราไม่แอบเราจะเจอกับไอเจ้าเอเลี่ยนเมื่อกี้ถ้าเกิดเราไม่ปิดวิทยุเนี่ยเราก็จะเจอกับไอตัวที่มันน่ารังเกียจหน่อยนึงอะแล้วถ้าเกิดได้ยินเสียงท่อเราไม่ไปปิดท่อนะครับเราก็จะเจอกับบิลลี่เพื่อนรักของเราอะนะตอนนี้ผมก็ได้เล่นถึง150กว่านาทีที่เราตายกันไปเมื่อกี้แล้วนะคุณผู้ชมโอเคเราต้องเติมน้ำสลับกับไปดูบิลลี่แบบรัวๆปึ๊บอุ้ย มาพอดีสวยแล้วก็เติมน้ำถือไว้ครับรอปิดวิทยุด้วยแล้วก็รอแอบด้วยตอนนี้คือแบบวุ่นวายไปหมดทุกอย่าง139วิ โอเคบิลลี่ไปละคือเราต้องประหยัดพลังงานนะครับผมเดาว่าถ้าเกิด วิทยุเปิดถ้าเกิดพลังงานเรามันหมดเนี่ยบิลลี่มันจะเข้ามาได้นะครับโอเค มันคือเราต้องทำทุกอย่าง เปิดแฟลชดูไม่มีสวย เติมน้ำ อุ้ยไฟดับเยอะโอเค คือดีนะครับที่บิลลี่กับไอตัวไฟดับเนี่ยมันไม่มาพร้อมกัน รีบไปเช็คบิลลี่ครับ ยังไม่มา สวย โอเค ไฟดับบ่อยมากคุณผู้ชม
โอ้ดับอีกแล้วกูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แย่แล้ว โอเคออกบิลลี่ บิลลี่ไม่มาปิดก่อนไปเติมน้ำไปเติมน้ำอย่าพึ่งโอ้เกือบฮีทเกือบแบบทะลุหลอดโอเค กระจก บิลลี่ยังไม่มาเปลี่ยนพลังงานไว้ก่อน85วิ มาแล้ว มาสวยเสียงมันมาเนี่ยครับเวลามันเดินท่อเนี่ย วิทยุดังโอ้ตอนนี้แยกประสาทแยกประสาทจะไม่ออกเอา อุ้ยไฟดับ60วิสุดท้าย60วิสุดท้ายเราต้องผ่านคืนนี้ โอเคบิลลี่ไปยัง โอเคบิลลี่ไปพอดีสวยแล้วก็เอาน้ำไปเติมอย่าเพิ่งฮีท โอ้
15 minutes later.
ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง1นาทีนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะใช้พลังงานทั้งหมดนะครับขังไอ้เจ้าบิลลี่ไว้เลยเพราะไม่งั้นผมจะวิ่งวุ่นวายเกินไปนะครับ 44% เนี่ยปิดมันไว้ตลอดเนี่ยแหละ โอเคเราก็มีหน้าที่แค่ปิดวิทยุเติมน้ำแล้วก็หลบไอ้เจ้าปิดไฟนี่นะ สวย เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ แค่นี้ก็ผ่านแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ <laughs> บิลลี่แกเสร็จฉันแล้วอุ้ย ตบ ชิวๆแล้วต่อไปนี้ บิลลี่ไม่ว่าแกจะมายังไงแกก็ไม่มีทางทำอะไรฉันได้แล้วบิลลี่แค่นี้แหละ อุ้ยไฟดับอีกแล้ว เหลือ20วิ เรามานับถอยหลังกันดีกว่านะ10อุ้ยโอ้โหทำไมไฟมันดับบ่อยจังวะ6 5 4 3 2 1เรียบร้อย ในที่สุดเราก็ชนะคืนที่3แล้วนะครับหลังจากที่ผมนั้นไม่ได้คุยกับคุณผู้ชมแล้วก็แอบไปเม้มปากมานะ <laughs> คือมันแยกสมองไม่ออกนะครับเวลาคุยกับคุณผู้ชมไปด้วยแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างไปด้วยนะครับคือผมต้องเติมน้ำดับไฟแล้วก็แอบตอนไฟดับแล้วก็ฟังเสียงไอ้บิลลี่ว่ามันจะมาทางท่อไหมฟังเสียงวิทยุนะครับคือแบบหลายอย่างมากนะไปดูคืนที่4กัน คืนที่4เขาให้พลังงานเรามา 115% อุ้ยไฟดับไฟดับโอ้โหแล้วเมื่อกี้นาที400นาทีเลยล่ะ บิลลี่ โอเคบิลลี่ยังไม่มา อุ้ย มาแล้ว สวยปิดไป เติมน้ำเติมน้ำอันนี้ก็ heat เร็วมากคือมัน overheat เร็วมากครับบิลลี่ไปยังวะ โอ้โหยังไม่ไปอีก เอ้ย โอ้ คือเมื่อกี้ตัวอะไรก็ไม่รู้เลยคุณผู้ชมอยู่ดีมันมาเปิดบ้านเราแบบเอี๊ยดเข้ามาแล้วคือผมต้องแอบยังไงก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมคนไหนนะครับเล่นถึงคืนที่4แล้วก็ผ่านคืนที่4ไปถึงคืนที่5หรือว่าผ่านคืนที่5ได้เนี่ยคุณผู้ชมก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันคือตัวอะไรสำหรับวันนี้คือผมเล่นมามากพอแล้วสำหรับ Billy and Friends นะครับสำหรับแมปนี้เขามี5คืนนะครับผมก็ถึงคืนที่4แต่ว่าไม่ผ่านแล้วนะคือมันยากมากนะครับเกมแบบนี้คือมันต้องแบ่งสมองนะครับในการทำนู่นทำนี่ทำนั่น <laughs> โลกไปหมดเลยนะครับโอเคขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามมารับชมมากสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันต่อไปด้วยนะ